สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall มาต่อกันที่ อี พี ที่ แปดสิบห้า นะครับ ก็มาที่ นิกายมองไกลนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับทำ quest ต่อกันได้เลยนะเพื่อนๆ อี พี ที่แล้วพอท่านนะผมไปเปิดบอสโกเลมนะครับ แต่ว่าผมสู้ไม่ไหวผมตายนะครับ ผมก็เลยแค้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับ ครั้งที่สองนะครับ ผมจะไปจัดการมันใหม่นะครับ ถ้าครั้งนี้ ไม่ได้ก็ ไปทำภารกิจได้เลยนะครับ ผมจะไม่มาตีละ เพราะว่าจะเสียเวลานะเพื่อนๆ แต่ว่าผมขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ ขอแก้มือหน่อย มาเลย มาเลย ลักษณะของโกเลมนะครับ หรือพวก mini boss อะเวลามันใกล้จะตายใช่ไหม มันจะหิวเลือดของมันได้นะ เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือตี อย่าไปตีทีเดียวนะครับ เรารู้ว่า turn เนี่ยเราสู้ไม่ได้เราตอดเลือดไปเรื่อยๆครับ ตอดเลือดให้เลือดมันเหลือสักเกือบเกือบเกือบครึ่งหรือห้ามลดกว่าเกินครึ่ง เมื่อถ้าประมาณเกือบครึ่งแล้วนะครับ เราก็รอ combo turn แล้วก็ใส่ทีเดียวให้มันตายไปใน turn นะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราใส่ไปเนี่ยมันไม่ตายเนี่ยขนาดเลือดลดแค่ครึ่งหลอดเห็นไหมมัน รีเลือดแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือเทคนิคนะเทคนิคก็คือว่าตอดเลือดให้มันเหลือ ห้ามต่ำกว่าครึ่งประมาณเกือบเกือบครึ่งหลอดนะครับแล้วก็ รอ turn combo turn แล้วก็ใส่ให้เต็มทีเดียวสำหรับ mini boss นะครับ mini boss ที่มันฮิวเลือดได้แล้วเวลาเราสู้แล้วเราแบบสู้ลำบากลำบากอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแนวอีกแนวทางหนึ่งนะครับส่วนตัวผมทำอย่างนี้นะนะครับก็ โอเคไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วกำจัดโกเลมเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะวิ่งอ่าเราจะ warp ไปที่อ่า อ่าวคนเถื่อนนะเพื่อนๆเพื่อ เพื่อไป อ่าอะไรนะเพื่อไปทำ quest อ่าวคนเถื่อนต่อนะเพื่อนๆ มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยครับเราสามารถรับ quest ได้เลยมันจะให้เราทั้งหมดสาม quest นะครับไปฆ่าคนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านข้างบนนะครับบนหัวเราใกล้ๆเนี่ย อ่าแล้วก็ เนี่ยครับ มันจะให้เราไปฆ่าคนนี้ เนี่ยครับฆ่าคนนี้คนนึงแล้วก็ ฆ่าแม่มดดำนะครับแห่งอะไรนะหนองน้ำสีเลือด ใช่ไหมหนองน้ำสีเลือดแล้วก็จะเป็นฆ่า ทหารนะครับทหารประมาณเท่าไหร่นะห้าคนสี่คนนี่แหละครับ ทีเนี้ยมันจะให้เราประมาณสาม quest นะเพื่อนๆ นี่แหละครับเพื่อนๆเนี่ยเออเราจะต้องมาตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกอะไรหนองน้ำอะไรนะหนองน้ำแห่งเลือดไหม อ่า หนองน้ำสีแดงนะครับขออภัยครับเป็นหนองน้ำสีแดงจะมีสอง quest นะครับอยู่ในเนี้ยนะครับจะเป็นฆ่าแม่มดดำนะครับแล้วก็ฆ่าทหาร อ่าสี่สี่คนนะเพื่อนๆก็ จัดการได้เลยนะครับไอ้เจ้าทหารตัวนี้แหละนะครับผม แต่แม่มดดำมันจะหายากเลยนะเพื่อนๆ ทีนี้ด้านบนเนี่ยครับมันจะมี quest ช่วยเหลือสาวกที่ไกลมองไกลนะครับแล้วก็วิ่งไปทำ quest ได้เลยตรงหนองน้ำสีเลือดนี่แหละครับเพื่อนๆเนี่ยข้างบนสุดเลยนะครับตอนเหนือนะเพื่อนๆครับแล้วเราก็วิ่งนะวิ่งหา ทหารติดเชื้อได้สองคนแล้วไม่ใช่ทหารติดเชื้อดิทหารหนองน้ำสีแดงแล้วก็วิ่งหาทหารหนองน้ำสีแดงไปด้วยแล้วก็วิ่งหาแม่มดดำไปด้วยนะเพื่อนๆมันจะอยู่ที่เดียวกันนะครับแต่มันจะสุ่มเจอนะ โอเคครับเพื่อนๆเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ quest นะครับเนี่ยครับ อ่านะครับส่ง quest ทหาร ทหารแห่งหนองน้ำสีแดงได้นะครับแต่เรายังไม่ส่งนะครับเราจะวิ่งหาไอตัว อะไรนะไอแม่มดสีดำก่อนนะเพื่อนๆมันจะหายาก หายากมากเลยนะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็ผมวิ่งหาตั้งนานนะแต่ผมจะตัดคลิปให้ไปเจอคลิปที่มันเจอเลยนะครับ